คำว่าพรหมนิมิตเนี่ยก็คือหมายความว่าพระพรหมท่านนิมิตให้นิมิตให้ด้วยความเมตตาและเราก็ขอเมตตาจากพระพรหมช่วยนิมิตความศักดิ์สิทธิ์ความสำเร็จความสมปรารถนาให้กับวัตถุมงคลหรือพิธีกรรมต่างๆที่เราได้กระทำ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดประดู่นะครับ วันนี้มันเป็นวาระพิเศษในการที่จะเขาเรียกว่าหุงน้ำมันเสือนะครับ เราจะเรียกน้ำมันคราวนี้ว่าน้ำมันพรหมนิมิตนะครับ พระอาจารย์มหาสุรศักดิ์นะครับ ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือเป็นอย่างมากครับ ท่านให้ความอนุเคราะห์และเมตตาในการที่จะทำพิธีการในวันนี้นะครับ
ก็สำหรับในส่วนของพิธีการในวันนี้เป็นวาระพิเศษนะครับเป็นวาระที่สองหลังจากในส่วนของพิธีการแรกก็คือในส่วนของพิธีการพลีมวลสารที่วัดสแกซึ่งในวาระที่สองนี้นะครับเป็นการรวบรวมมวลสารเพื่อทำพิธีในการหุงน้ำมันพรหมนิมิตซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยเราได้ต้นตำรับในการหุงเคี่ยวนะครับจากทางสายใต้โดยตรงนะครับซึ่งเป็นพิธีการกวนหุงน้ำมันว่านแบบโบราณในครั้งนี้ถือว่าเป็นการหุงเคี่ยวน้ำมันที่เป็นสายพระพรหมนะครับโดยตรงนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกก็ได้นะครับเรา